วันนี้จะทำอะไรดีนะ เฮ้ยไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วมั้งเนี่ย นั้นไปฟิตเนสดีกว่าไปบอกน้องก่อน น้อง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  เฮ้เฮ้ของเล่น ตุ๊กตาวู้ นี่น้องพอดี วันนี้ พี่ขอไปฟิตเนสนะฟิตเนสน่ะ หนูอยู่กับ พ่อกับแม่ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะไป อ๋อโอ้พี่จะไปฟิตเนสเหรอคะหนูอยากไปหนูอยากเห็นว่าฟิตเนสมันเป็นยังไงอะ ได้จะอยากไปด้วยกันนะ อ่ะไปเดี๋ยวไปบอกพ่อแม่ก่อน แม่คะพ่อคะวันนี้หนูจะไปฟิตเนสนะคะ อาทิก้ามาอยู่แล้วจะไปกับพี่เหรอไปค่ะอยากดูว่าของจริงมันจะเป็นยังไงเคยเห็นแต่รูป อ๋อไปไปไป เดี๋ยวต้องพกน้ำไปด้วย เผื่อจะได้สดชื่น ไป3 2พี่ลืมชุดเปล่าที่ปกติพี่ชอบเอาไปอ๋อใช่พี่ลืมไปมันก็พร้อมแล้ว3 2นี่1ถึงแล้วมา เรามาอยู่ที่ฟิตเนสกันแล้วนะ เมื่อไหร่จะถึงสระว่ายน้ำหรอคะขอเล่นได้ไหม ไม่ได้มันเอาไว้ออกกำลังกายพี่ไม่ต้องเล่นหรอกสระว่ายน้ำพี่ไม่ได้พกที่ เล่นน้ำมา ทางไหนอะไม่ใช่ทางนู้นทีก้าตรงนี้เห็นป้ายไหมน่ะมันเลี้ยวด้านนี้จ้ะ มา เข้ามาเร็ว ค่ะ เฮ้ย ถึงละ ว้าว เฮ้ยถึงสักที มาวางของก่อนวางตรงนี้ได้ กระจกเนี่ยก็ดีด้วย มาเปลี่ยนชุดก่อน สงสัยต้องใช้วิธีวาร์ปเปลี่ยนชุดนั้นไป วาร์ป3 2ใช้วิธีวาร์ปเปลี่ยนชุดน่ะไวที่สุดแล้ว3 2รังกะ เสร็จแล้ว โอ้ my god เขามีวิธีวาร์ปได้ด้วย ใช่ไหมเพื่อน ทำได้ยังไงอ่ะ ใช่ไม่รู้อ่ะ มาน้อง น้องน้องแต่พอมาแล้วน่ะ เฮียซนนะซนไปจับนู่นจับนี่จับนั่น เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดัมเบลอย่างนี้ด้วย หนูว่าอย่าไปจับเล่นนะมันหนัก พี่เคยยกแล้วมันหนักด้วย อย่าซนทำนะ เฮ้ย เฮ้ย มันง่ายนิดเดียวค่ะ ดูนะคะ ไม่ พี่คะมันไม่หนักหรอกค่ะเบาจะตายจะไปดูอันเล็กจิ๋วเดียว เล็กจิ๋วเดียวอะไรยังไงก็มีน้ำหนักเยอะเหมือนกันพี่ก็เคยยกนั้น อันนี้ยิ่งหนักไปสุดในสีเขียวอันเนี้ยอย่าไปยกนะ โอ้ยแล้วแต่ ยกได้หรือเปล่านะ ยกไม่ได้หรอก พี่รู้มันหนัก ลองทำสิ ขออย่าไปทำเลย ฮะพี่ดูนะ อุ้ย โอ้ยหนักมากเลยอ่ะ อันเล็กก็ยังหนักอีก ใช่พี่บอกแล้วไงหนักมากเลยนะ พี่ยังยกไม่ได้ดูสิ โอ้ยหนักหนักแล้วทำไมพี่ถือได้ ก็พี่ยังพอถือได้นิดนึง ว่าไงล่ะหนักก็สิ อ่ะอย่ามาทำเล่นกันละกันแค่ที่พี่พามาหนูเนี่ยจริงๆปกติพี่ไม่พามาหรอกนะแค่มาให้ยืนดูพี่ออกกำลังกาย อ๋อลูกก็ให้เล่น ถ้าอยากออกกำลังกายนะก็ไปเต้นซะเต้นเต้นหนูชอบเต้นไม่ใช่หรอ อ๋อใช่ค่ะเต้นเขาก็เรียกว่าออกกำลังกายเหมือนกันเหรอคะ ใช่ไม่เห็นพี่เต้นหรอไง มาพี่จะยกและอุ้ยหนักหนักหนักโอ้ยอันนี้ยังเบาหน่อยอันนี้เลยโอ้โหหนักมาก ถ้าสู้สีเขียวเนี่ยหนักที่สุด ฮะ ปึ๊บ หนักมาก พี่ทำได้ยังไงน่ะฮึบ อ่า ฮึบ อ่า ฮึบ ฮึบ ฮึบอ่ะฮึบ ฮึบ เฮ้ยเก็บดีกว่าอันหนักมากเลยนี่มันต้องใช้ระเบาะเนี้ย เฮ้ยดื่มน้ำซะหน่อยไหนน้ำฉันนะ ดื่มน้ำในตู้เย็นนั้น มีคนดื่มไปละใช้ดื่มของตัวเองนั่นแหละ น้ำเนี้ยก็อร่อยมากด้วย น้องไปหยิบผ้านี้ให้หน่อยผ้าไหนหนูไม่รู้ อ่ะก็ได้พี่หยิบเอง ฮึบ ฮึบ สีไหนดีนะเหลือง มา พี่เนาะ พี่เล่นโยคะ พี่ยืนขาเดียวแล้วทำได้ยังไงอะไหนหนูขอทำบ้างพี่ออกไป เฮ้อเอ้าพี่เจ็บ หนูก็ทำได้นะ เฮ้อ โอ้เจ็บ เป็นอะไรเป็นอะไร บอกแล้วไง ระมัดระวังด้วยยืนขาเดียวล้มเจ็บเลยใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ อ๋อ ทีหลังอ่ะ ก็ต้องยืนดีๆด้วยเข้าใจไหมพี่ทำได้เห็นไหมอ่ะหยุดร้องเลยแล้ว หนูจะกลืนไม่ได้ร้องไห้ อ๋อใช่จ้ะใช่จ้ะ โอเคค่ะแล้วลงใหม่ ระมัดระวังด้วยนะเดี๋ยวพี่ช่วย ไม่ต้องช่วยอ่ะมาไม่เป็นไรพี่ช่วยจูงมือ ทำได้ยัง ยืนขาเดียวยืนขาเดียวอ่ะเก่งมาก อ่ะมาพี่จะออกกำลังกายของพี่แล้วมา ฮึบ ฮึบ มีใช่นี้สิพี่จะออกกำลังกายฮึบ ฮึบ พี่ทำอะไรทำไมต้องยกขึ้นยกขึ้น นี่เขาเรียกว่าซิทอัพจ้าเนี่ยชิก้ามันก็ออกกำลังกายเหมือนกันพี่ไม่ปวดหลังแย่เลยเหรอ ไม่อะออกกำลังกายไปอย่างเงี้ยไปเยอะๆดีนะ เฮ้ย เฮ้ย เสร็จแล้วทิก้าไปหยิบน้ำให้พี่หน่อย ค่ะค่ะค่ะ น้ำอยู่ในกระเป๋าพี่น่ะ โอเคนี่ค่ะ ขอบคุณจ้ะ เฮ้ย เหนื่อยจัง เฮ้ยพี่จำได้ว่าพี่มีทิชชู่เช็ดเช็ดเช็ดซับซับซับเหงื่อเฮ้ยแล้วก็เอามันไปทิ้งซะ อย่างนั้นแหละดี โอ้เหนื่อยจะแย่แล้ว ดื่มน้ำซะหน่อย นี่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นน้ำที่แข็งแรงที่สุด โอ้โห อร่อยจังเลย รสผลไม้แครอทหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้เขาบอกว่ามันมีประโยชน์สุด รวมผลไม้ทุกอย่างทุกชนิดที่เป็นสีเหลือง กล้วยก็น่าจะผสมมากนะเพราะว่ามันสีเหลืองมาออกกำลังกายต่อเพื่อ ฮึบ ฮ่าฮึบ ฮ่าฮึบ เฮ้ย พี่นั่งดื่มน้ำอยู่ คงพี่คงจะไม่รู้หรอกมั้ง เฮ้เฮ้ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ รอพี่ โอ้อยู่ตรงนี้ดีกว่า กระโดดกระโดดกระโดดพี่บอกว่ากระโดดก็ออกกำลังกายเหมือนกัน เสียงอะไรอ่ะ น้องกระโดดอีกแล้วเหรอ ก็มันออกกำลังกายเหมือนกันนี่คะหนูก็อยากออกกำลังกายเหมือนพี่เหมือนกัน อ่ะกระโดดไปนะดังมากเลยเนี่ย หุทำไมของสั่นล่ะ เฮ้อ อ้า เอาน้องเป็นอะไรน้องเป็นอะไร ดัมเบลหล่นใส่เป็นอะไรไหม เป็นอะไรไหมเจ็บไหมเจ็บสิคะทำไมจะไม่เจ็บจะ มันหนักโอ้ยไม่เป็นไรไม่เผาปุ๊บปุ๊บ หายแล้วนะโอ้มันเป็นไร ไม่เป็นไรนะโอ้ยโอ้ยทีหลังบอกแล้วไงอย่ากระโดดกระโดดแรงอ่ะกระโดดเบาๆก็พอกระโดดปกติอ่ะไม่ต้องกระโดดตึกตึกตึกอย่างนี้นะของมันเลยสั่นสะเทือนอะสิมันก็เลยหล่นทับ อ๋อไม่เป็นไรนะ <laughs> อะไรเนี่ย ทีก้ากับคุณนิชาได้เรื่องแล้วเฮ้ยคุณน้อง ทีก้านี่ สนเหลือเกินเนาะ เฮ้ย โอ้ยสงสัยไม่ต้องพาน้องมา ที่ออกกำลังกายอีกแล้วมั้งโอ้ยอุบัติเหตุ เจ็บไหมน้องไม่เป็นไรนะเดี๋ยวกลับบ้านไป โอ้ย นั้นบายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบายโอ้ได้เรื่องแล้วอ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอ๋อ หายแล้วไม่เป็นไรนะ เจ็บ ทำไมต้องโดนเจ็บอีกแล้วนะโอ้บ้าค่ะ โอ้ไม่เป็นไร